เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรมทุกท่าน ช่วงค่ำ หลังจากที่ท่านทั้งหลาย ต่างๆเรียบร้อย อาบน้ำอาบท่าชำระกาย ก็เป็นช่วงเวลา ที่ดี ที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เพื่อชำระจิตให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ ในระหว่างวันเนี่ยเราอาจเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะ หรือเรื่องราวต่างๆนะ หรือเรื่องราวต่างๆนะ ที่ทำให้เกิดความเครียดนะเกิดความกังวลนะ เกิดความเร่าร้อนต่างๆนะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการนอนหลับพักผ่อน นะ ก็ควรที่จะได้ชำระล้างนะ ความเศร้าหมองต่างๆออกไปนะ ให้จิตใจมีความสงบระงับนะมีความผ่อนคลาย มีความเบาสบายนะ มีความเบิกบานในธรรมนะ เราท่านทั้งหลายก็จะได้นอนหลับอย่างเป็นสุขนะก็จะได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของชีวิตนะ มีแรงกาย แรงใจนะ ที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของตนเองได้นะ มาในชีวิตของตนเองได้นะ ก็มาว่าด้วยเรื่องราวนะในสมัยพุทธกาลกันต่อนะ ก็จะได้ถ่ายทอดนะให้ท่านสาธุชนได้ฟังนะ ได้เป็นการปลูกศรัทธานะ ความบุญกุศลต่างๆก็ย่อมตามมา โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ได้ ยังธรรมจักรให้หมุนไปนะ ประกาศสัจธรรมนะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ให้ได้บรรลุอรหัตผลนะ หลังจากนั้นพระองค์ก็โปรดนะ ยัสสกุลบุตรนะพร้อมด้วยสหายอีก54คนนะ ให้ได้ บรรลุธรรมเป็นผลนะ ให้ได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ ณขณะนั้นรวมแล้วก็มีพระอรหันต์ที่เกิดขึ้นในโลกนะ61 รูปนะ ก็คือพระพุทธเจ้าหนึ่งนะเราก็อีก60รูปนั่นเองนะ ในช่วงนั้นก็เป็นฤดูฝน พระองค์ก็จึงพักจำพรรษานะ อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะ หลังจากหมดช่วงฤดูฝนนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงเรียกนะภิกษุทั้ง60รูปมานะ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่านะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะ เราพ้นแล้วจากบ่วงของมนุษย์ เราก็บ่วงของทิพย์เราก็บ่วงของทิพย์นะ พวกเธอทั้งหลายก็เช่นกันนะ พ้นแล้วจากบ่วงของมนุษย์นะเราก็บ่วงของทิพย์นะ บ่วงของมนุษย์ก็คือกามคุณต่างๆเนี่ยแหละนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าปรารถนาต่างๆเนี่ยนะสิ่งเย้ายวนใจต่างๆในโลกเนี่ยนะ เปรียบเหมือนบ่วงที่ไว้ดักจับสัตว์นะให้หลงติดอยู่นั่นเองนะพระองค์แล้วก็พระสาวกก็พ้นแล้วนั่นเองนะ เราก็พ้นจากบ่วงของทิพย์เนี่ย หลุดจากบ่วงของมนุษย์ได้เนี่ยนะ เบื่อโลกแล้วไม่สนใจแล้วก็ฝึกปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาต่างๆเนี่ยสามารถพ้นจากบ่วงของมนุษย์ได้นะ แต่กลับเจอบ่วงทิพย์ตามมานะ บ่วงทิพย์ก็คือความวิจิตรพิสดารต่างๆเนี่ยนะ จิตเป็นสมาธิเบาสบายนะ ปรารถนาอยากจะไป อยู่ ในเทวโลกบ้างนะเป็นเทวดานะมีรูปร่างสวยสดงดงามเนี่ยปรารถนาความเป็นเทวดาบ้างนะ หรือว่าเคยเข้าถึงพรหมรู้สึกมันสงบดีนะปรารถนาเป็นพรหมบ้างนะเป็นพรหมบ้างเนี่ยติดบ่วงของทิพย์ไป หรือว่าได้คุณพิเศษต่างๆนะ รู้วาระจิตอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะ แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆแล้วก็หลงติดอยู่กับเรื่องของคุณพิเศษต่างๆนั่นแหละ เนี่ยบ่วงทิพย์ของละเอียดนะเนี่ยบ่วงทิพย์ของละเอียดนะ หรือบางทีก็ไปติดข้องกับสิ่งที่มันเข้ามาหลอกลวงภายในจิตของตนเองบ้างนะ มันละยากกว่า บ่วงมนุษย์เพราะว่าบ่วงทิพย์นี่มันติดสุขนะติดสุขในสมาธิติดความเป็นทิพย์ความวิจิตรต่างๆบางทีปฏิบัติมันเจอความวิจิตรต่างๆแล้วก็หลงติดอยู่นะ หรือบางทีปฏิบัติเข้าถึงสภาวะที่ละเอียดนะ นะกิเลสมันระงับไปนะก็เข้าใจว่าตัวเองบรรลุธรรม เข้าใจว่าตัวเองเข้าถึงนิพพานเนี่ยมันโล่งมันเบามันว่างอยู่งั้นนะ ไม่มีราคะโทสะก็เข้าใจว่ามันว่างอยู่งั้นนะ ไม่มีราคะโทสะก็เข้าใจว่าตัวเองพ้นแล้วนิพพานแล้วเนี่ยก็ติดบ่วงทิพย์อีก บ่วงทิพย์นี้กับดักหลายชั้นมากเลย ยากนะยากที่จะพ้นนะ บ่วงมนุษย์ว่ายากแล้วบ่วงทิพย์นี้ยากกว่านะ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะ พระองค์ก็จึง ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่านะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปนะ เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกนะ เพื่ออนุเคราะห์แก่หมู่สัตว์นะ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขนะแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ เธอทั้งหลายนะ จงไปกันคนละทางนะอย่าไปพร้อมกันสองรูปอย่าไปพร้อมกันสองรูปนะให้แยกกันไปทั้งหมดเลยนะ จงแสดงธรรมนะงดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางเราก็ที่สุดนะ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงเถิดนะ สัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่นะ พวกเขาจะสูญเสียโอกาสเพราะไม่ได้ฟังธรรมนั่นเองนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนพระอาทิตย์นะ ที่พระองค์เรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของพระอาทิตย์คือเป็นแสงสว่างที่ให้ความไหวแก่สัตว์โลกนะ ในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันเต็มไปด้วยความมืดมิดนะ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเปรียบเหมือนความสว่างไสวที่นำพาปลุกให้หมู่สัตว์ได้ตื่นขึ้นมานะ เหมือนกลางคืนมันมืดนะ พอเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมารุ่งอรุณเนี่ยนะชาวบ้านพอเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมารุ่งอรุณเนี่ยนะชาวบ้านหมู่สัตว์ต่างๆก็ตื่นขึ้นมาในกลางวันนะใช้ชีวิตได้ นะในวัฏฏะสงสารมันมืดมิดนะเต็มไปด้วยพลังงานความมืดนะ เมื่อเข้าสู่ยุคที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกก็เปรียบเหมือนแสงสว่างของพระอาทิตย์เนี่ยที่มันชาแสงออกไปได้ก้าวเดินในวิถีที่ถูกต้อง เพื่อหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ นอกจากพระองค์จะเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ที่นำความสว่างไสวแก่หมู่สัตว์แล้วนะ พระองค์ก็เปรียบเหมือนสายฝนที่นำความชุ่มเย็นนะ ให้แก่หมู่สัตว์นะ ทุกคนก็ต้องการน้ำนะดับความเร่าร้อนดับความหิวกระหายต่างๆนะ สาวกของพระองค์ที่บรรลุธรรมนะ ก็จะมีกระแสธรรมเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นนะพระอรหันต์เกิดขึ้นมารูปหนึ่งนี่ก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลได้แก่หมู่สัตว์นะ ทั้งมนุษย์และเทวะทั้งหลายนะ ก็ได้อาศัยนะทั้งแสงสว่างนำทางก็ดีนะ ทั้งน้ำที่ทำให้มีโอกาสเข้าถึงความชุ่มเย็นก็ดีนะ เป็นเรื่องของความสว่างไสวความบริสุทธิ์นั่นเองนะ บางทียุคสมัยนี้อาจจะไม่เข้าใจเนี่ยนะบางคนพระมีทำไมไม่ทำงาน อันนั้นเพราะว่าเรา ยังมองอยู่แค่เรื่องกายภาพภายนอกนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราปฏิบัติเข้าถึงความเรียนเราจะพบว่านะ ความสว่างไสวพลังงานบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะ ในโลกมนุษย์อันมืดมนเช่นนี้นั่นเองนะ โลกมนุษย์อันมืดมนเช่นนี้นั่นเองนะ ให้แสดงธรรมในเบื้องต้นเนี่ยท่ามกลางเราก็ที่สุดนะเบื้องต้นก็เรื่องของทานเรื่องของศีลนะ ท่ามกลางก็เรื่องของสมาธินะ ที่สุดก็เป็นเรื่องของปัญญาเรื่องวิมุตติความหลุดพ้นนะ เป็นแบบฉบับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแหละนะพระองค์จะแสดงธรรมเนี่ย งดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุดเลย นะเพราะสมัยนั้นนี่ โอกาสจะได้ฟังธรรมนี่ยากนะ ธรรมะไม่ได้แพร่หลายเหมือนในยุคสมัยนี้เนี่ยบางคนมีโอกาสทั้งชีวิตแค่ครั้งเดียวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาพระองค์แสดงธรรมเนี่ยจะงดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุดเลยนะถ้าบุคคลที่ฟังสามารถทรงจำไว้ได้เนี่ยสามารถนำคำสอนนั้นไปปฏิบัติจนสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้เลยนะอันนี้เป็นแบบฉบับที่พระองค์สอนแล้วก็งดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงนั่นเอง นะจากนั้นนะภิกษุทั้งหลายท่านก็จาริกกันไปนะ ถ้าเราพิจารณาดูนี่ เพิ่งบวชไม่นานนะ อะไรนะไม่ได้เรียนอะไรมากไม่ได้ศึกษาอะไรกันมากนะแต่พระองค์สอนไปประกาศธรรมแล้วไปเผยแผ่ธรรมแล้วนะ ถ้าเป็นแบบทางโลกนี้เราต้องเรียนกันเยอะใช่ไหม จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์เนี่ยถึงจะไปสอนเป็นครูบาอาจารย์ได้นะ หรือว่าในยุคสมัยนี้ถ้าเป็นสายปริยัติก็เรียนกันเยอะเลยนะนักธรรมบาลีต่างๆกว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะ แต่ในสมัยต้นยุคพุทธกาลนี่นะ ภิกษุฟังธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี้ไม่ได้เรียนอะไรกันมากนะ แต่พระองค์ส่งไปประกาศธรรมเลยนะธรรมเลยนะ ถ้าเอาแบบชาวโลกก็เรียกว่า specialist นะ ไม่ได้รู้อะไรมากรู้เฉพาะตนเลยรู้แบบแตกฉานก็คือรู้แจ้งอริยสัจสี่นั่นเองนะมีดวงตาเห็นธรรมนะ หลักปริยัตินี่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรกันมากนะสมัยนั้นนะแต่รู้แจ้งอริยสัจสี่นะแต่รู้แจ้งอริยสัจสี่ รู้แจ้งสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรม มีกระแสธรรมที่จะโปรดสัตว์นั่นเองนะ ไม่ได้รู้อะไรมากถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนแบบรู้เก่งในเรื่องเดียวที่ตัวเองแตกฉานนั่นแหละก็เพียงพอแล้วที่จะประกาศศาสนาได้เผยแผ่พระศาสนาได้นั่นเองนะ ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็จะเสด็จไปโปรดเช่นกันนะ พระองค์ก็จะไปที่ ตำบล ปุรุเวลาเสนานิคมนะ ในระหว่างทางพระองค์ก็ไปประทับนั่งที่ใต้ต้นไม้นะ ในขณะครั้งนั้นเนี่ยนะก็มีนะ หมู่วัยรุ่นเนี่ย เหล่าภัททวัคคีย์นะทั้ง30คนนะ ก็พาภรรยาของตนเนี่ยนะไปเที่ยวเล่นในป่าย่านนะไปเที่ยวเล่นในป่าย่านนั้นนะ แต่ในบรรดาพวกพ้องทั้ง30คนเนี่ยมีคนหนึ่งไม่มีภรรยานะ พวกเพื่อนๆก็เลยจ้างนะ หญิงโสเภณีมาคนหนึ่งนะเพื่อมาปฏิบัตินั่นเองนะ พอเที่ยวเล่นไปในป่านะพอเที่ยวเล่นไปในป่าต่างคนก็ไปเพลิดเพลินอภิรมย์อะไรกันต่างๆนั่นแหละนะ หญิงโสเภณีนั้นก็นะพอ ผู้ชายเผลอก็ลักขโมยของบริขารของต่างๆทรัพย์สมบัติต่างๆไป เราก็หนีไปเลย นะพอรู้ตัวว่าถูกขโมยก็เที่ยวตามหาพวกเพื่อนๆก็ช่วยกันหาใหญ่เลย นะ ระหว่างทางก็เลยมาพบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ประทับนั่งอยู่นั่นเองนะ ก็เลยเข้าไปทูลถามว่านะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมนะพระภาคเจ้านะพระองค์ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรัสว่านะ เธอจะแสวงหาสตรีนะ หรือจะแสวงหาตนเองนะ เป็นเราฟังก็งงนะ แสวงหาตนเองแสวงหาอะไรดีนะ แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะ มีวาสนาบารมีนะสร้างเหตุปัจจัยมาพอแล้วการพบพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างมีวาระของธรรมชาตินั่นเองนะ การที่พระองค์เสด็จมาตรงนั้นก็ดี กลุ่มภัททวัคคีย์ทั้ง30คนมาพบพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นวาระเป็นเหตุปัจจัยนั่นเองนะก็เลยกราบทูลว่า แสวงหาตนเองพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรัสว่างั้นเธอทั้งหลายจงนั่งเถิดเราจะแสดง จากนั้นพระองค์ก็แสดงธรรมปูราดไปนะ เรื่องของทานก่อนนะการให้การสลัดออกนะ เมื่อให้ทานเนี่ยนะมันก็จะส่งให้เกิดบุญกุศลนะ ไปเกิดชาติใดก็จะมีโภคทรัพย์มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากเนี่ย เหมือนทั้ง30คนนะ เป็นราชกุมารนะมีทรัพย์สมบัติมากก็มีทรัพย์นะ เราก็ส่งผลให้บังเกิดบนสวรรค์เสวยความสุขมาสบายนะ เมื่อปูเรื่องทานแล้วก็ปูเรื่องของศีลนะความสำรวมตนเองการไม่เบียดเบียนต่างๆเนี่ย เมื่อได้บำเพ็ญทานรักษาศีลอยู่เนืองๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ เมื่อตายจากชาตินั้นก็จะได้ไปบังเกิดบนสวรรค์นะ สวรรค์นี่ก็จะมีแต่ความสุขนะมีวิหารธรรมที่เบาสบายนะเราก็มีรัศมีเรืองรองนะ มีแต่ความสุขความสบายนะ จากนั้นก็ตัดถึงความสบายนะ จากนั้นก็ตัดถึงโทษความเศร้าหมองของกามคุณต่างๆเนี่ยไอ้ที่เที่ยวหาผู้หญิงเนี่ยเป็นไงเราจิตดิ้นรนเร่าร้อนขนาดไหนนะด้วยกามราคะเนี่ย พอถูกขโมยก็โทสะหงุดหงิดมีแต่ความเร่าร้อนนี่เพราะตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาพวกกามเลสตัณหาพวกกามคุณทั้งนั้นแหละมันเหมือนเราจมอยู่ในเปลือกตมเนี่ยนะ มันก็จะถูกร้อยลัดถูกความเร่าร้อนอยู่ร่ำไปนะ เหมือนยาเสพติดอ่ะไปเสพเข้าแล้วมันก็ติดอยู่งั้นแหละนะเลิกไม่ได้พอเลิกนี่ทรมานแล้วมันตกเป็นทาสไปแล้วนะ เขาก็จะชักนำไปเรื่อยนะให้เราติดชักนำไปเรื่อยนะให้เราติดอยู่ในบ่วงของวัฏฏะอยู่ร่ำไป จากนั้นพระองค์ก็ทรง นะกล่าวถึง อานิสงส์ของการออกจากกามนะ ถ้าพ้นจากกามคุณตรงนี้ได้ก็พ้นจากความเป็นทาสนะมีโอกาสหลุดพ้นเข้าถึงความสงบสุขของชีวิตได้ล้างมลทินในจิตใจนะเพื่อให้หลุดจากนิวรณ์5ประการให้จิตใจมีความสงบมีความผ่องใสมีความตั้งมั่นขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าเวลาพระองค์แสดงธรรมนี่ไม่ใช่แค่เนื้อหาแสดงธรรมนะกระแสธรรมที่เปล่งออกไปนั่นแหละชำระล้างจิตให้หมดจดเครื่องเศร้าหมองต่างๆนะ เมื่อพระองค์ทราบว่านะภัททวัคคีย์ทั้ง30คนเนี่ยนะมีจิตสงบตั้งมั่นดีแล้วพระองค์ก็จึง แสดงอริยสัจสี่นะ ความจริงอันประเสริฐของธรรมชาตินะ ในขณะที่พระองค์ทรงแสดงอริยสัจในขณะที่พระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่เนี่ยจิตของ ภัททวัคคีย์ทั้ง30คนก็จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาญาณเลย เราฟังดูมันเหมือนง่ายนะ ถ้าคนปฏิบัติมาก็จะรู้ว่ากว่า เราจะฝึกปฏิบัติจนนิวรณ์หลุดออกไป จนจิตเริ่มเป็นสมาธิไต่ระดับขึ้นไปจนจิตตั้งมั่นนี่ก็ใช้เวลานานแล้ว กว่าจะมีกำลังยกขึ้นสู่วิปัสสนาญาณยิ่งยากขึ้นไปใหญ่ นะแต่นั่นเพราะว่าเราปฏิบัติด้วยกำลังของเราเองนะเวลาเราปฏิบัติเองมันก็เหมือนเราเดินด้วยเท้าเปล่าเนี่ยค่อยๆเดินไปตามกำลังตามบารมีธรรมที่เราสร้างมาเนี่ยค่อยๆเดินไปตามกำลังตามบารมีธรรมที่เราสร้างมาเนี่ย แต่เวลาอยู่ ได้รับกระแสธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้ามันมีแรงส่งนั่นเองเปรียบเหมือนเรานั่งรถอ่ะมันไปเลยนะ หรือว่าเปรียบเหมือนเราถ้าเรากำลังตัวเองก็เหมือนเราเดินขึ้นบันไดนะโอ้โหมันต้องไต่ระดับขึ้นไปด้วยกำลังตัวเองต้องฟิตนานเลยกว่าจะไต่ขึ้นไปได้นะ แต่เมื่อมีแรงส่งด้วยกระแสธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนขึ้นลิฟต์อ่ะมันขึ้นบึ๊บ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 เลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ตรงนี้นะต้องเป็นคนที่มีวาระแล้วก็คือเป็นคนที่มีจิตตั้งมั่นนั่นเองนะ ก็คือผู้ใดมีจิตตั้งมั่นผู้นั้นอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าสร้างเหตุปัจจัยมาเพียงพอนั่นเอง องค์ประกอบพร้อมนั่นเองนะทั้งผู้แสดงธรรมแล้วก็ผู้ฟังธรรมเนี่ยทั้งผู้รับผู้ส่งเนี่ย มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบที่พร้อมเพียง นะจิตของ ภัททวัคคีย์ทั้ง30ก็จึงยกขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ เวลาพระองค์แสดงธรรมเวลาพระองค์แสดงธรรมเรื่องอะไรจะเห็นตามนั้นเลยเห็นโดยสภาวะธรรมนะไม่ใช่เห็นโดยการใช้ความคิดนะ เห็นโดยสภาวะธรรมเลยนะ รู้ว่าสิ่งนี้คือทุกข์นะ สิ่งนี้คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นะสิ่งนี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สิ่งนี้คือข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงต่อหน้าต่อตานั่นแหละนะเกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่เลยนะ เมื่อเกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย สามารถสลัดคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเนี่ยเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเลยนะ บางท่านถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเลยนะ บางท่านเนี่ยมีกำลังพอชำระได้ส่วนแรกจบ ก็ เป็นอริยบุคคลขั้นต้นเลยพระโสดาบันนะ บางท่านกำลังมากกว่านั้นอีกสามารถบรรลุอริยบุคคลขั้นที่สองเลยคือชำระทั้งส่วนแรกแล้วก็ส่วนที่สองนะ ได้เข้าถึงกถาคาเลยนะบางท่านมีกำลังบารมีมากกว่านั้นสามารถชำระได้สามส่วนเลยเปิดทีเดียวเลยรอบหนึ่งรอบสองรอบสามบรรลุเป็นอนาคามีบุคคลเลยนะ เกิดดวงตาเห็นธรรมกันหมดนะ ทั้ง30ท่านนะ บางท่านก็ได้ขั้นแรกท่านขั้นที่สองสกทาคาบางท่านก็ขั้นที่สามเป็นอนาคาเลยนะ เป็นอริยบุคคลทั้งหมด30คน นะ เมื่อเกิดดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนะ เกิดศรัทธาที่มั่นคงต่อพระรัตนตรัยละไม่ลังเลสงสัยละนะ ก็เลยทูลขอบวชนั่นเองนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงนะตรัสว่า ดูก่อนนะภิกษุทั้งหลายเธอจงเป็นภิกษุเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดนะ หลังจากบวชแล้วไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ส่งไปประกาศศาสนาเห็นไหมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี่ไม่ได้เรียนกันมากนะให้แจ่มแจ้งรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยไม่ได้รู้อะไรกันมากเลยนะ แต่รู้จริงนะรู้จริงรู้แจ้งนั่นเองนะ ถ้าเป็นทางโลกก็เรียกว่าทางเนี่ยนะเรื่องธาตุขันธ์เรื่องอริยสัจสี่เนี่ยรู้พระองค์ส่งไปเผยแผ่ศาสนาได้เลยเพราะว่าในยุคนั้นเป็นช่วงแรกเนี่ยต้องกระจายออกไป หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปที่นะตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะ เพื่อที่จะไปโปรดนะ ชฎิลสามพี่น้องนะซึ่งมีบริวารอยู่1,000 คนนะ เป็นชฎิลบูชาไฟนะ ก็ไว้นะเราจะติดตามเรื่องราวของชฎิลทั้งสามพี่น้องกันต่อนะถือตัวมากนะ พระผู้มีพระเป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องใช้เวลานานมากเลย นะหลายเดือน เราก็ ใช้ทรมานด้วยการแสดงฤทธิ์นะ ก็ไม่รู้ว่าสร้างบารมีมา หรือเหตุปัจจัยอะไรนะ หรือเหตุปัจจัยอะไรนะพง ใช้เวลาหลายเดือนมากเพื่อโปรดกลุ่มนี้แล้วก็ทรมานด้วยอิทธาฤทธิ์ต่างๆเป็นจำนวนมากเลย นะแต่ทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยนั่นเองนะก็ไว้จะได้ถ่ายทอดกันให้ฟังนะ วันนี้เราก็พอสมควรแก่เวลานะสำหรับ ในส่วนของการปูพื้นนะเรื่องราวในสมัยพุทธกาลนะ ให้ท่านทั้งหลายได้คลายนะจาก ความร้อยลัดต่างๆในโลกก่อนนะ เมื่อจิตใจมีความผ่อนคลายนะมีความเบาสบายเนี่ยก็จะได้